สบายดีพี่น้องทั้งหลาย ยามเช้ายกออกมาหมดหั้นนะ มันบ่ได้เสื้อถุง มันบ่มีแนวเสื้อ บ่ได้เอาไป ไปได้มองมาก็ปลาปาก ปลาปากตัวเนื้อเนาะ เนี่ยๆ มันทีได้เหรอ ปลาปากตัวเยอะเด้อ หันพี่น้องเด้อ 4 เซนครึ่ง นี่น้อยปนกับพอ โอ้ย ปลาจอนก็ได้ตัวเดียวนี่ อันนี้น้อยก็พันมา มันมีเหยื่อจังคน เอาไปเฮ็ดจะกินนะ เบื่อ พื้นเนี่ยใจ ไปย่างเนาะ ย่างบ่ย่างก็ฟักไว้ ลาบไว้ก้อยพี่น้องเอ้ย ได้หมดแล้วนี่เนาะ ใหญ่นะ บ่ได้เอาถุงมันย่างลงไปเสื้อดอก ไม่ได้ หมดแล้วแหละ ทำเห็นก็ได้เป็นโลเนาะ 4 เซน 4 เซนครึ่ง ได้สรุปแต่หัว บ่มีน้ำล้างเหรอ น้ำมันล้างก่อนดิ เอาใส่ถุงว่ามันเอาเสื้ออัน แล้วพอได้อยู่ได้กินแล้วพี่น้องเอ้ย เอา ซ้ำนี่ละ เอา สวัสดีครับผม พบพ้อยามแลงอีกแล้วพี่น้อง ต่อจากมื้อเช้านี่แหละครับ ได้ปลามาแล้วครับนี่ เอามาปิ้งบัดนี้ ปิ้ง ปิ้ง น่ะหมดแล้ว เอาไปเสื้อทางพุ้นแล้ว เนี่ย ทีมงานนี่แหละครับ นี่ทีมงานบ่าวญ้อก็นั่งอยู่นี่แหละครับ นี่มีสามคน มีผู้หนึ่งก็เวลาเฮ็ดตำหมากแตงเอาไอ้เต๊กทางหลังเนาะ เอาเดี๋ยวไปเบิ่งพักก่อน ทางหลัง
ยังไปเบิ่งดู
ไปเบิ่ง <laughs> เอ้ย เอาไปเบิ่งพักก่อน
ถือพาไปเด้อ ไปถือพาไปเด้อ
ฮะ ถือพาไปนะหมอ
พาไปนี่ เดี๋ยวมันหกขนาดจังซี่เอามาตะกร้านะ
อันเนี้ยเนาะ ข้างบ้านนี่นะ เออ นำไปเบิ่งก่อนนะ ไปเบิ่งก่อนซั่น โอ้ย เขาเจ้าบอกให้นำมาก็นำมาแบบอันนั้นเลยพี่น้อง มาเบิ่งทางหลังบ้านเด้อบัดนี้ เพิ่นตำบ่ตำแตง <laughs> โอ้ย ขัวก็หกๆ ได้จักหน่อยเนาะหัวหน้า ก็ย่ามันเนาะ เอาจวดๆ ยามแลงเด้ ในการนี้บ่ได้พ้อกัน 5 มื้อแล้วพี่น้องเอ้ย คึดฮอดเด้นี่ <laughs> เอาแบบแม่ เอาแบบว่ามัน เฮาบ่ค่อยแข้วบ่ค่อยดี ต้องเอาแบบมุ่นๆ เนาะ
อยู่
เขารู้ก็เลย กินแนวนี้ได้อยู่พี่น้อง หมากแตง ตำบักถั่วก็ยังบ่ปานเลยเด้อ หมากแตงนี่มันอ่อนเด้ ตำบักถั่วนี่ยังติดแข้วอยู่เด้ หมากแตงนี่เฮาก็เอาแต่ทางหม่องมันอ่อนๆ บ่
เอากูตำหั่น ตำเขาว่าตำบักถั่วแล้วปานเมียเขาปูนพอดีกูสวย
<laughs> มันกินบ่ได้
เออ ตำก็แรกๆ อีก
ปิ้งซี้นก็ยังข้อบายๆ แล้วพี่น้องเอ้ย ปิ้งซี้นก็ได้กินปิ้งปลา <laughs> เอ้ย คักๆ
แม่นต้ม แม่นต้มไปเปื่อยซี้นก็ได้
เออ ซี้นก็ 2 ชั่วโมงพุ้นต้มเนาะ เที่ยว 2 ชั่วโมงก็ยังบ่อันนั้นอยู่เนาะ ปานกิน
เกิดนี้
<laughs> ปานกินเกิด คักๆๆ ส้มลมนี่ ของแท้เลย นี่แหละนี่ มะเขือเทศ มะนาวไปนี่แหละพี่น้อง นี่มะ เนี่ย อยากหกเดี๋ยวจะน้อยครัวสายโสดเนาะ อยู่ผู้เดียวทางหลังบ้านนี่ครับนี่ นี่แหละ หลังบ้านก็ประมาณนี้แหละ ขาดแม่บ้านอยู่ รับสมัครมา 2 ปีแล้วยังบ่ได้อยู่ <laughs> โอ้ย ทดลองงานอาทิตย์เดียวนึงก็ได้ บ่มีนะหัวหน้าเนาะ
จังว่า
<laughs> มาเขี่ยๆก็ได้เดือนปลายแล้ว หัวหน้าเอ้ย มาแช่ตู้ไว้
บ่ได้ คักๆ เพิ่นก็ยากเวียกเพิ่มเวียกวัน
บ่ได้พ้อกัน มื้อนี้วันแรงงานเด้ เลยหยุดนี่เนาะ วันแรงงานเด้ จะได้มาพ้อกันเด้ มันต่างคนต่างไปเฮ็ดงานเนาะ
หาอยู่หากิน
อันนี้ก็เฮ็ดงานคือกัน อันนี้ก็ได้งานในร่ม
อันนี้ก็งานตากแดด
<laughs> ขึ้นหลังคา <laughs> แดดมีฮ่มเด้อ ใครเทียงหลังคาเหมือนพี่น้องเอ้ย พญามัน
เด็กก็เฮ็ดนำเด็ก
ไปบายเหล็กอีก
ก็บ่ได้ ได้สลุงมึง จะคือบ่ใบบ่าย
หมด เปื่อยหมด
อยู่
มันบ่ฮอดหน้าตายนี่ก็บ่เห็น อันคอก็เป็นก้านนั่นแหละพี่น้องเอ้ย คักๆๆ เอ้า สูตรนี้ <laughs> สูตรเร่งด่วนเลยนี่ ทางหน้าก็พอทางหน้าเด้
เลยมะขามอื่นมึงนี่เหรอ
มันอื่นมันบ่เปียก เติมเข้าไปแล้ว
เปียกเดี๋ยวอื่นนะ
ของแท้เด้ ตัวนี้ของมันไทบ้านเฮ็ด บ่แม่นเป็นแพ็คมาเด้อันนี้ ส้มแป๊ะตาย เสื้อต้มซี้นน้อยเดียวว่า 2 เม็ด แต่ว่าแน่ได้การเลย
เอาอันคำเป็นตำเป็นเจริญคำเฮาใส่มะขามนี่บ่เสียเด้ บ่บูดเด้ บ่บูดง่าย
แม่น
ใส่มะขามเปียกครับ แม่น ใส่มะนาวหั่นนิดเดียว เป็นตำ
ใส่มะนาวปุ๊บ คำ โอ๊ย กลัวว่าจะได้จะกินอีกแล้วบ่ได้กินเลย เนาะ ตาแม่น
มะขามเปียกนี่อยู่
แม่นๆ เอาใส่มะนาวปุ๊บรถเฮาไปอัน เอาไปจะได้จัก 30 นาทีจังกินอีก เพราะว่า อวยมากินอีกเพิ่นว่าแล้วเลย
เป็นที่กิน
มันก็สิเป็นน้ำขึ้นมาแล้วบัดนี้เนาะ
ครับ
เอาสูตรเด็ดอันนี้ บ่ได้บอกเพื่อเด็ดนี่ <laughs> น้ำตาล อันนี้แหละครัวสายสูตรเอา
ได้บ่เห็น น้ำตาล
ทั้ง พอแล้ว เอาอีกเหรอ
ไม่ใช่ บ่
เด้แป้งนัวนี่ เอาหมดแล้ว
น้ำตาลกูไปดมที่นี่หลายคนตัว
คักแล้วพี่น้องไอ้บัดนี้ โกเก๊กโกเก๊กโกเก๊ก แล้วก็ได้การแล้ว ทีมงานถ่ายอยู่ข้างนอกพุ้น อันนี้ก็อาทิตย์ละเที่ยเด้อมาพ้อกัน <laughs> ทีมงานก็ได้ อ๋อ จักแม่นลูกค้ามาซื้อของกับเจ้าขายแล้วเนาะ สามคน ถ้าขายบ่เป็นจักคนเนาะอยู่หั่น มันก็ไว้เฮ้อแล้ว ถอนเอารถ เอ้ย นี่แหละพี่น้อง โดนๆจั่งพ้อกัน ไปไล่มองกันแล้ว ได้ปลาแล้ว เมื่อเช้านี้ก็พอได้กิน ล่องเดียว รอบเดียว โลปลายแล้วครับ ปลาปากช่วงนี้ อีกจะน้อยเนาะ ไปตู้มาเนาะ ฝนตกน้ำแดงเนาะหัวหน้าเนาะ มองก็เตรียมไว้แล้วนี่ครับ นี่ ทางด้านนี่พี่น้อง นี่ กองจุดพูนอยู่นี่ ยังบ่ได้ทุนซ้ำครับพี่น้อง อันนี้ หมด 2-3,000 ปีกายนี้ ได้ปลา 10 กว่าตัว <laughs> ยังบ่ได้ทุนซ้ำ กินตำหมากแตงนี่ละ เฮาคักแล้วเนาะ สุดยอดแล้ว เอาส่ำนี้เนาะ คลิปนี้เนาะ คลิปนี้ส่ำนี้ละพี่น้อง เอา ออกไปทางหน้าเขาเจ้าอยากอาย เขาเจ้าว่าย้านเมียเห็น ส่ำนี้ละครับผม ฮะ กินข้าวยามแลงนำกันครับพี่น้อง แซ่บๆ สวัสดีครับผม